สวัสดีครับผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ DMC Guide ครับวันนี้ผมองค์อาจธรรมนิธารับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับผู้ชมครับช่วงเวลาดีๆอย่างนี้นะครับเรายังคงนับถอยหลังสู่ความสำเร็จของโครงการอุปสมบทหมู่รุ่นเข้าพรรษา 100,000 รูปทั่วไทยความสำเร็จนี้จะเกิดขึ้นได้ต้องอยู่ที่ทุกท่านนะครับเหล่าชาวพุทธเหล่าพุทธบริษัทสี่ที่ต้องรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียวและออกทำหน้าที่ติดตามผู้ชายแมนๆผู้มีบุญได้มาร่วมกันอุปสมบทในโครงการนี้ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชภาวนาวิสุทธิ์ได้กล่าวให้ความสำคัญไว้แล้วนะครับว่าช้ากว่านี้ไม่ได้อีกแล้วสถานการณ์ของพระพุทธศาสนาวัดร้างมากขึ้นพุทธบุตรน้อยลง ผู้คนเสื่อมศีลธรรมดูน่าตกใจนะครับแต่เราจะตกใจตามกระแสนี้ไม่ได้หน้าที่ของเราต้องทำให้เขาตกใจบ้างนั่นคือเรื่องราวของการทำหน้าที่นักรบจักรพรรดิออกตะลุยบุกฝ่าฟันเพื่อไปสู่เป้าหมายแล้วนำเอาพระพุทธศาสนาให้กลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งทำให้ผู้มีบุญนั้นได้มีโอกาสศึกษาปฏิบัติธรรมเป็นคนดีมีศีลธรรมเป็นยอดกัลยาณมิตรแล้วก็เป็นผู้นำในการที่จะฟื้นฟูศีลธรรมโลกเราทำได้ถ้าเราลงมือทำนะครับแล้วก็ใจตั้งมั่นที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ออกทำหน้าที่อย่างมีพลังแล้วก็เชื่อมพลังนี้ถึงกันและกันทำหน้าที่กันเป็นทีมสุดท้ายเราก็จะไปสู่เป้าหมายปลายทางที่เราตั้งใจไว้แล้วก็เป็นความปลื้มใจเป็นบุญกุศลที่จะติดตามตัวเราไปข้ามภพข้ามชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมขอส่งกำลังใจให้กับนักรบจักรพรรดิพร้อมเรื่องราวดีๆในวันนี้นะครับรับรองครับท่านจะตอกย้ำความปลื้มใจแล้วจะสร้างบุญสร้างบารมีกันอย่างเต็มที่ทีเดียวเพราะว่าเราจะมีผู้นำทางศีลธรรมนะครับซึ่งท่านเป็นครูผู้สอนศีลธรรมเป็นผู้ที่ทิ้งชีวิตทางโลกทิ้งชีวิตความเป็นฆราวาสยกฐานะของตนขึ้นเป็นพุทธบุตรเป็นหนึ่งในพระรัตนตรัยเป็นเนื้อนาบุญของเราแล้วก็ของโลกและท่านเป็นเนื้อนาบุญให้เราเมื่อวันวิสาขบูชาที่ผ่านมาด้วยนะครับที่ท่านได้อุปสมบทอุทิศชีวิตถวายเป็นพุทธบูชาเป็นหนึ่งในพระมหาปริญญา9รูปที่ท่านได้อุทิศชีวิตบวชไปเมื่อวันวิสาขะที่เราได้อนุโมทนาทั้งที่ท่านบางท่านอาจจะมาร่วมพิธีที่วัดพระธรรมกายหรือติดตามการถ่ายทอดสดไปทั่วโลกผ่านช่อง DMC นะครับโดยวันนี้นะครับพระอาจารย์พระมหายอดนภา วิสิทธชโยนะครับพระอาจารย์ให้ความเมตตาสนทนาธรรมในรายการพระอาจารย์เป็นนักเรียนบาลีนะครับปัจจุบันจบเปรียญธรรม7ประโยคแล้วและท่านก็มีความสุขกับเพศสมณะนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการบวชอุทิศชีวิตวันนี้ท่านมีเรื่องราวดีๆมากมายมาสนทนาธรรมในรายการนะครับกราบนมัสการพระอาจารย์ครับ กราบขอบพระคุณพระอาจารย์อย่างสูงที่ให้ความเมตตาสนทนาธรรมในรายการนะครับก่อนอื่นขอกราบอนุโมทนาบุญกับการบวชอุทิศชีวิตของพระอาจารย์ด้วยนะครับสาธุครับนึกย้อนถึงวันนั้นณสถานที่แห่งนี้นะครับอุโบสถวัดพระธรรมกายกับพิธีอุปสมบทจากสามเณรเปรียญธรรมเป็นพระมหาปริญญาพระอาจารย์รู้สึกอย่างไรบ้างครับ
หลวงพี่ก็รู้สึกว่า ตั้งแต่ชีวิตตั้งแต่การเป็นสามเณร มา วันที่วันวิสาขบูชาเป็นวันที่หลวงพี่รอคอยมานาน
ครับ
ทั้งญาติโยมก็ดีทั้งพระเดชพระคุณหลวงพ่อทั้งตัวหลวงพี่เอง รอคอยมานานวันนั้นเนี่ย หลวงพี่จึงรู้สึกปลื้มปิติใจมากๆ
ครับ ในส่วนของผู้ที่มาอนุโมทนาวันนั้นมากมายทีเดียวนะครับถ่ายทอดสดผ่านช่อง DMC ไปทั่วโลกด้วยวันนั้นพระอาจารย์ตื่นเต้นไหมครับเป็นเหมือนโอ้โหดาราที่ทุกคนจับตาจ้องมองอยู่ครับ
ก็ตื่นแต่ว่าไม่เต้น
ไม่เต้น <laughs> ตื่นทำใจให้เบิกบาน
ใช่ทำใจให้เบิกบานทำใจให้อยู่ที่ศูนย์กลางกายแต่ว่าไม่เต้น
ก็ไม่เต้นไปเพราะวันนั้นโอ้โหสงบเสงี่ยมสง่างามนะครับผู้มีบุญได้ติดตามรับชมแล้วก็ต้องบอกว่าทึ่งและอึ้งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าจะมีผู้ที่อุทิศชีวิตแล้วก็บวชถวายเป็นพุทธบูชาพระอาจารย์เห็นประโยชน์อย่างไรครับถึงได้ตัดสินใจบวชอุทิศชีวิตถวายเป็นพุทธบูชา
ครับ หลวงพี่มองว่าในยุคปัจจุบันเนี่ย พระพุทธศาสนา ดูเหมือนว่าจะถอยหลังลงแต่
ครับ
เมื่อมีการบวชอุทิศชีวิตซึ่งเราเนี่ย มีโอกาสนั้นคือหลวงพี่มีโอกาสที่จะบวชอุทิศชีวิตให้กับพระพุทธศาสนา
ครับ
ก็คือศาสเนอุรังทัตวา บวชถวายอกในพระพุทธศาสนาเมื่อหลวงพี่ได้โอกาสเนี่ยหลวงพี่ก็คิดว่าบุญนี้เป็นบุญของหลวงพี่ที่จะเป็นต้นแบบต้นบุญ ให้กับผู้ที่มาในภายหลัง
ครับ
ผู้ที่มาในภายหลังเนี่ย ได้ฟังเรื่องราวก็ดี ได้เห็นก็ดี เขาบอกว่า ต้นแบบที่ดี ดีกว่าคำพูดหลายๆคำซะอีก
ครับ
เมื่อเขาเห็นเราเป็นต้นแบบเนี่ยเขาก็จะเอาแบบอย่างตาม พุทธศาสนิกชนที่มาในภายหลังโอ้นี่ มีหลวงพี่รูปหนึ่งท่านบวชอุทิศชีวิตให้แก่พระพุทธศาสนาเพื่อที่จะให้พระพุทธศาสนานี่รุ่งเรืองปักหลักอย่างรากแก้วในสยามประเทศ เขาก็จะเอาแบบอย่างเราแล้วก็จะบวชอุทิศชีวิตตามพระพุทธศาสนาของเราเนี่ยก็จะสืบทอดต่อไป
สาธุครับโอ้โหเป็นจิตใจที่อย่างน้อยใครได้รับรู้รับทราบว่าพระพุทธศาสนานั้นไม่มีบุคคลที่ทุ่มเทชีวิตจิตใจให้นี่ไม่ใช่แล้วนะครับอย่างน้อยก็มีพระอาจารย์และหมู่คณะที่ได้เป็นสัญลักษณ์ในการยืนยันว่าการสร้างบารมีต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพันแต่ก่อนถึงวันนี้ครับผมขอกราบขอความเมตตานะครับให้พระอาจารย์ได้เล่าถึงเกร็ดประวัติชีวิตว่าอะไรคือจุดเปลี่ยนทำให้พระอาจารย์ได้ทิ้งเพศฆราวาสแล้วสู่เพศสมณะซึ่งตอนนั้นก็คือเริ่มจากเป็นสามเณรใช่ไหมครับอยากจะขอให้พระอาจารย์ได้เล่าสู่กันฟังสักนิดนึงครับ
คือหลวงพี่เนี่ยเคยบวชตั้งแต่เด็ก บวชตั้งแต่อายุประมาณ 8-9 ขวบแล้ว
ครับ
บวชตั้งแต่อายุประมาณ 8-9 ขวบเพราะว่าหลวงพี่มียอดกัลยาณมิตรคือมีหลวงพี่ท่านหนึ่งเนี่ยท่านเป็นคนแถวนั้นท่านก็เลยชวนหลวงพี่มาบวชตั้งแต่เด็กๆชวนมาบวชตามวัดสาขาต่างๆของวัดพระธรรมกายเรา
ครับ ครับ
นะหลวงพี่ก็มาบวชตั้งแต่เด็กๆได้ซึมซับ คุณธรรมต่างๆได้เรียนรู้ว่าพระภิกษุเป็นอย่างไร พระพุทธศาสนาเป็นอย่างไรแล้ว เรื่องพระเรื่อง การบวชเนี่ยอยู่ในใจหลวงพี่ตลอด
ครับ
ทำให้หลวงพี่เนี่ยตัดสินใจบวชเป็นสามเณรเพราะว่ามียอดกัลยาณมิตรมาชักชวน
ตอนนั้นหลวงพี่เห็นประโยชน์ด้านการบวชอย่างไรครับ
หลวง การบวชเนี่ย เป็น ทางที่สงบ หลวงพี่ ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนรักความสงบแต่ว่าหลวงพี่อยากรู้ว่าความสงบอ่ะมันเป็นอย่างไรอยากมาพิสูจน์
ครับอันนี้เป็นข้อคิดนะครับ
<laughs> ฮะ
คือบางทีบางคนบอกว่าไม่ชอบหรอกความสงบแต่พระอาจารย์บอกว่าก็ลองมาดูซิความสงบเนี่ยมันเป็นอย่างไรซึ่งเราอาจจะชอบก็ได้
ใช่ ใช่ ใช่เราอาจจะชอบก็ได้
ครับ แล้วพระอาจารย์คิดว่าพระอาจารย์ชอบไหมครับ
ก็ชอบ
ครับ
หลวงพี่ชอบความสงบนะความวิเวก
ความสงบที่ว่านี้มันน่าเบื่อไหมครับบางทีแหมเคยอยู่ในชีวิตทางโลกที่มันมีแสงสีเสียงสื่อมีบุคคลมากมายแวดล้อมที่ทำให้เรารู้สึกว่าแหมชีวิตมันเพลิดเพลินเบิกบานเนี่ยพอมาอยู่ในเส้นทางธรรมแล้วมันจะทำให้สงบแล้วมันก็ดูวิเวกแล้วดูทำให้เรารู้สึกมันน่าเบื่อหรือเปล่าครับ
ความสงบเนี่ยที่จริง ไม่จำเป็นต้องอยู่คนเดียวก็สงบได้
อ๋อเหรอครับ
ความสงบเนี่ยมันอยู่ภายในใจของเรา ถ้าเราใจสงบแม้ว่าจะอยู่เป็นหมู่คณะมากมายเราก็สงบแล้วก็มีความสุขจากภายในของเราได้
อ๋อ
ไม่จำเป็นต้องว่าเราต้องไปนั่งอยู่คนเดียวในป่าในเขาห้วยหนองคงบึง ตามลำธารต่างๆ ไม่จำเป็นถึงขนาดนั้นก็ได้แต่ว่าเราอยู่เป็นหมู่คณะเราฝึกฝนอบรมตนเองเป็นหมู่คณะ
ครับ
เราก็สามารถทำใจให้สงบได้
ครับผมความสงบสยบความเคลื่อนไหว
ใช่
สิ่งที่อยู่รอบตัวแล้วจากยังไงครับพอได้บวชเป็นสามเณรจากการทำหน้าที่กัลยาณมิตรแล้วพระอาจารย์อยากจะได้มาศึกษาเส้นทางความสงบแล้วได้มีโอกาสบวชระยะยาวได้อย่างไรครับ
ใช่ เพราะว่า หลวงพี่เนี่ย หลวงพี่ คือจะเป็น เขาเรียกว่าคติประจำใจของหลวงพี่ว่า เมื่อเดินไปข้างหน้าแล้วจะไม่ถอยหลัง หลวงพี่ก็อยากจะศึกษาให้ อยากจะศึกษาให้รู้ทั่วหมดในพระพุทธศาสนาเนี่ยก็คือการศึกษาตั้งแต่ปริญญาธรรมประโยค
ครับ
1-2 ถึงประโยค 9เนี่ย ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้หลวงพี่เนี่ยจะศึกษาพระธรรมวินัยให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วก็จะไม่ถอยหลังกลับ
ซึ่งตอนนี้พระอาจารย์ก็ศึกษามาถึงเรียนธรรม7ประโยคแล้วกับช่วงเวลาของการศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ผ่านมาพระอาจารย์รู้สึกอย่างไรบ้างครับ
รู้สึกปลื้มปิติใจ ทุกๆครั้งที่หลวงพี่เปิดหนังสือขึ้นมานะก็จะรู้สึกเบิกบานใจ บางทีเรียนไปบางครั้งเนี่ยพระอาจารย์ท่านสอนอยู่เนี่ยก็เหมือนว่า เราเนี่ย ได้นั่งอยู่ต่อหน้าพระบรมศาสดา คือ เรื่องราวที่เราศึกษาเนี่ยเป็นเรื่องราวประวัติชีวิตของศาสดาเอกของโลก คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
แล้วทำให้เราเนี่ยได้รู้ข้อวัดปฏิปทา ได้ รู้ความเป็นมาได้รู้เรื่องราวความจริงของชีวิต คนนั้นทำแบบนี้ย่อมได้รับผลแบบนี้ ทำให้เรามีความสุข
ครับ
จิตใจแช่มชื่นเบิกบาน
อ๋อเหมือนเราได้อยู่เบื้องหน้าของพระบรมศาสดาแม้ท่านจะไม่ได้ดำรงพระชนชีพอยู่แล้วแต่เราได้มีโอกาสมาบวชนี่ก็จะได้มีโอกาสที่จะศึกษาเรื่องราวของพระองค์ด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
ครับพระอาจารย์ครับและในส่วนของการบวชที่ผ่านมาความสุขที่ได้รับจาก ความเป็นพระสุขที่ได้มีโอกาสอยู่ร่วมกับหมู่คณะสุขที่ได้มีโอกาสศึกษาธรรมะนี่พอจะถ่ายทอดเรื่องอะไรที่ประทับใจเป็นพิเศษครับ
สุขจากการอยู่กับหมู่คณะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าสุขาสังคสะสามัคคี
ครับ
ความพร้อมเพรียงของหมู่ให้เกิดสุข ตอนที่หลวงพี่เป็นสามเณรเนี่ยหมู่